สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเปิด Secret Lair กันต่อนะ วันนี้จะเป็น Secret Lair Jurassic World ด็อกเตอร์ Ian Malcolm นะ อันนี้ก็จะมีเป็นการ์ด art ของ ด็อกเตอร์ Ian Malcolm ในเวอร์ชันของหลายๆ creature ใน Magic นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ Rainbow Foil ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จากคลิปที่แล้วลืมให้ดูนะฮะ พอเปลี่ยนมาเป็นกล่องเนี่ย การ์ดงอนะฮะ นี่ใส่ซองแล้วไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเนี่ย อันนี้เป็นการ์ดเอ่อ bonus card ในกล่องที่แล้วนะ มาเห็นตอนงอตอนจะใส่ซองนะ โอเค ก็พอเปลี่ยนเป็นกล่องก็เจอปัญหาการ์ดงอนะ แกะกันว่าไม่มีอะไร ก็เป็นฟอนต์ของ Jurassic Park เอ่อ Jurassic Park ไปนะฮะ Life อ่า Far Away นะฮะ แล้วก็กล่องก็เป็นเหมือน อ่ากลับหัวให้ด้วย กล่องก็จะเป็นเหมือนเป็นรถนะฮะ ลายรถของ Jurassic World Universal นะครับอันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า การ์ดจะงอเหมือนของ Lara Croft หรือเปล่านะ แกะง่ายนะฮะ โอเค มาถึงก็เจอพี่เอียนแลบลิ้นใส่นะ โอเค สำหรับ bonus card เดี๋ยวค่อยดูกัน มาดู แกะทีละอย่างนะครับ เพราะมันติดกาวนะ พอติดกาวก็งอครับการ์ด เออ ดูเลยไหม ให้ดูแล้วกัน ทำให้เหมือนคลิปเหมือนกันนะฮะ มาดูช่วงท้ายกัน สุดใส่กล่องแล้วมันดีหรือเปล่าเนี่ย บางทีก็ยังไม่อยากแกะนะ พอแกะมาเจอกล่องอย่างนี้ก็ ใบแรกนะครับ Chaotic Chaotician นะครับ ก็คือเป็น นักดูความยุ่งเหยิงสักอย่างนึง รู้แปลว่าอะไรนะครับ ประมาณนั้นแหละ นักคำนวณความยุ่งเหยิงมั้ง อันนี้เป็นไล่สามได้สองสองนะฮะ ถ้าคือมามาแทนกับ Laboratory Maniac นะฮะ มันก็คือโดน จริงๆการ์ดเคยเป็น uncom ไปทีหนึ่งแล้วนะฮะ ก็ถ้าเกิดเราจั่วการ์ดตอนที่เราไม่มีการ์ดในใน deck นะฮะ เราจะ win the game แทนนะครับ ต่อไป Malcolm Mercurial Merge นะครับ ไล่สามเป็นการ์ดโม่จาก เอ่อ Adventure นะครับ Forgotten Realm นะ ถ้าจำไม่ผิด Each opponent จะ exile card จากบน top นะครับของ library จนกระทั่ง That play exile card มีค่าร่ายรวมกัน ยี่สิบ หรือมากกว่านะครับ flavor text ก็จะเป็นเสียงหัวเราะไปเลยนะ ต่อไป Ian Malcolm นะครับ เออ Ian Convalescent Charmer นะครับ ได้หกอันนี้เป็น Tasigur the Golden Fang นะฮะ ได้หกได้ห้าสี่มี Delve นะ Delve ก็คือเราสามารถที่จะ exile card จาก graveyard แทนค่าร่ายได้นะครับ แล้วก็จะมีจ่ายฟ้าเขียวฟ้าเขียวสองนะครับ จะโม่สองใบ แล้วก็จะเอาการ์ด non-land card ให้ฝ่ายตรงข้ามเลือกจาก graveyard ของเราขึ้นมือได้หนึ่งใบนะครับ ต่อไป Doctor Ian Malcolm อันนี้เป็นอัตล่าปารานีนะครับ Maze Tender ก็คือเป็นนายาไปเลยนะฮะนี่ไล่สี่ได้สองสามจ่ายสอง tap จะสร้างไข่ไดโนเสาร์ได้หนึ่งใบที่มี Defender แล้วก็ถ้าเกิดไข่ตาย เราจะเปิดการ์ดบน library จนกระทั่งเราเจอ creature นะฮะเอา creature ตัวนั้นลงมาในสนามได้เลยที่เหลือไว้ใต้กอง random นะฮะแล้วก็จบที่ให้ไข่มาหนึ่งฟองนะฮะสำหรับเล่นกับป้าลานีนะฮะโอเคเรามาดูโบนัสกันนะครับปึ๊บอ่าเป็น Chaos Warp นะฮะการ์ดงอนิดหน่อยด้วยนะฮะนี่ครับงอตั้งแต่ในซองนะฮะจะเป็น Chaos Warp ก็มัน จริงๆมันไม่ควรทำให้งอนะฮะนี่ครับเปิดมาก็งอเลย ต้องเอาหนังสือทับนิดหน่อยนะโอเค ก็ก่อนจากกันก็แจกโค้ดนะฮะอิสลานไปเลยนะครับ Lost Cavern สเรนอารีนานะครับ โอเคพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ เย้